ลาฝากหัวใจไปนำฟ้า ฝากคำเว้าคำจา ไปลา เจ้าเมื่อเขาแต่ง หลายคนใจบ่แข็ง มันเบิดแรงอ่อนล้า ไปลา เจ้า ก็บ่ไหว ย้านอดใจบ่ได้ เป็นลมใส่ คนห้าม ฮอดมื้อแต่งคนงาม อ้ายสั่งคำ มานำฟ้า ฟ้าสั่งเมื่อวันที่น้องนางแต่ง เหมือนนำข่าวมาแจ้ง ให้พี่รู้ความเป็นไป ได้ฟังข่าวฟ้า อยากบากหน้าไปไหว้พรชัย แต่บ่อาจแข็งใจ เข้าไปร่วมงานวิวาห์ จิตใจสลาย ร่างกายพี่แทบสลบ เมื่อความรักเราตอนจบ ประสบพายุน้ำตา มีมือที่สาม มาชิงน้องไปวิวาห์ เข้ามาที่หลังดังกว่า พี่จำต้องลา คน ดี ความจริงพี่อยากมีเวลามาเห็นหน้าจักหน่อย ขอเวลาเล็กน้อยสำหรับอ้ายสั่งลา ใจบ่กล้าย้อนว่าฮักนางหลาย แนวหัวใจมันอ่อนไหวอิดลา อาศัยฟ้าเอาคำลามาส่งยามได้ฟ้าห้องปง คือเสียงอ้ายสั่งลา ยามใดฟ้าฮ้องโยน อ้ายตะโกนสั่งฟ้า ในใจ ฟ้าเอ่ยฟ้าโปรดช่วยนำพา คำลาของอ้าย ไปร่วมผูกแขนอวยใจ กระซิบหัวใจว่าอ้ายจำอำลา อยากมา พบหน้าเจ้าสาว อยากเห็นเจ้าบ่าว ผู้เขามีวาสนา แต่คนแพ้ ใจไม่กล้า ฝากใจนำฟ้ามาขอลาน้องไกล ยามใดนางได้ยินเสียงฟ้า ยามใดนางได้ยินเสียงฟ้าสละเวลาฟังเสียงฟ้าฮ้องแน่เป็นภาษาใจคนฮักแท้ คนแพ้แค่รักเธอ หลงละเมอฝากฟ้าควันคำฝากถ้อยคำลำลามาให้ รวมไว้พรชัย ในงานน้องเอ๋ย